สวัสดีคุณผู้ชมครับ กลับมาเจอผม Q TAYMee นะฮะ วันนี้เราจะมา review กับอีกหนึ่ง smartphone ที่โดดเด่นในเรื่องของราคากับสเปคที่ได้มา นั่นก็คือ Nubia นั่นเองนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมค่อนข้างชอบทั้งเรื่องของดีไซน์รวมไปถึงสเปคต่างๆ แล้วก็กล้องด้วยนะครับ Nubia Z สิบเจ็ด mini เป็นยังไง review กันเลย ดีไซน์ของ Z สิบเจ็ด mini ครับ สวยมากเลยทีเดียวครับ เป็น Metal Unibody ครับ ผิวเป็นแบบด้าน และเครื่องที่ review ก็เป็นสีดำ ดำด้านตัดกับขอบทองของที่สแกนนิ้วด้านหลังทำให้เครื่องออกมาเนี่ยสวยแบบลงตัวเลยทีเดียว และยังโดดเด่นขึ้นไปอีกนะครับ กับขอบแดงตรงกล้องคู่ด้านหลัง บอกเลยว่าผมชอบดีไซน์ของตัวนี้สุดๆเลยครับ ด้านหน้ามากับจอขนาด ห้าจุดสอง นิ้วครับ ใช้กระจก สองจุดห้า ดี นะครับและขอบจอก็ใช้สีทองตัดแบบ diamond cut ครับ ทำให้สีทองตัดกับสีดำของหน้าจอ รวมไปถึงตัดกับสีดำของด้านข้างของเครื่องด้วย ปุ่มวงกลมสีแดงเอกลักษณ์ของ Nubia ครับ ที่ขาดไม่ได้เลย เป็น Capacitive Button นะครับ มากับไฟ แอล อี ดี ทั้ง สาม ปุ่มเลยครับ แถมยังใช้เป็นไฟเตือน Notification ของเครื่องด้วยครับ ด้านข้างของเครื่องเนี่ยต้องบอกว่าคลีนมากๆ ด้านซ้ายไม่มีปุ่มนะครับ มีแต่ที่ใส่ซิมแบบไฮบริดจะใส่ สอง ซิมหรือ หนึ่ง ซิมบวกกับ Micro เอส ดี card สูงสุดได้ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ส่วนด้านขวาก็มีปุ่ม power และก็ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงครับ ด้านบนมีช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร ส่วนด้านล่างมี ยู เอส บี Type C และลำโพง หนึ่ง ตัว โดยส่วนตัวนะครับ ชอบดีไซน์ของ Z สิบเจ็ด mini ที่สุดเลยนะครับ ตั้งแต่ที่เคยใช้ Nubia มาเลย รู้สึกว่ามันลงตัวมากๆ รวมไปถึงขนาดของเครื่องเนี่ยก็กำลังพอดีมือไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไปจับถนัดมือสุดๆเลยครับ จอขนาด ห้าจุดสอง นิ้วเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ มากับความละเอียดที่ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี ที่สามารถปรับแต่งในแบบที่คุณชอบได้นะครับ การใช้งานก็ต้องบอกว่าคมชัดดี สีสันสดใส และก็สว่างเพียงพอต่อการใช้งานลำโพงมีตัวเดียวทางด้านขวาล่างนะครับ เสียงดังดีมากเลยและก็สามารถเปิดใช้ระบบเสียง ดี ที เอส ได้อีกด้วย และใครที่ชอบฟังวิทยุนะครับ Nubia Z สิบเจ็ด mini ก็มีมาให้ด้วยครับ มากันที่สเปคกันบ้างนะครับ ใช้ Snapdragon หกห้าสอง ซึ่งเป็นชิปตัวใหม่นะครับ Adreno ห้าหนึ่งศูนย์ มากับ แรม สี่ กิกะไบต์ รอม หกสิบสี่ กิกะไบต์ นะครับ แล้วก็สามารถเพิ่ม Micro เอส ดี card ได้สูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ครับ ทดสอบ Benchmark ด้วย Geekbench นะครับ ก็ได้คะแนน Single Core อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ Multi Core อยู่ที่ สี่พันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด สามารถเล่นเกมได้สบายนะครับ อย่างที่ทดสอบกับ Injustice สอง ก็ลื่นดี มากับแบตเตอรี่ขนาด สองพันเก้าร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ รองรับระบบชาร์จไวด้วย และแบตเตอรี่ก็สามารถอยู่ได้ทั้งวันสบายๆครับ Nubia Z สิบเจ็ด mini นะครับ ทำงานด้วย Android หกจุดศูนย์จุดหนึ่ง มากับ Nubia ยู ไอ สี่จุดศูนย์ ด้วย จากการใช้งานก็ลื่นดีนะครับ และก็ยังคงไม่มีแอป Drawer แอปทั้งหมดจะอยู่บนหน้าจอ Home นั่นเอง รองรับ VoLTE ด้วยไม่ธรรมดาจริงๆครับ ฟีเจอร์การถูจอยังคงมีเหมือนเดิมเลยกดค้างที่ขอบจอนะครับ เพื่อเลื่อนไปยังหน้า Home ที่ต้องการ Swipe ขึ้นหรือลงนะครับ เพื่อ Switch App ที่กำลังใช้งานอยู่ แตะขอบจอสองครั้งใช้แทนปุ่ม Back เลื่อนขอบจอขึ้นลงสองข้างพร้อมกัน เพื่อปรับแสงสว่างของหน้าจอ ถูขอบจอขึ้นลงเร็วๆนะครับ เพื่อล้างแอปทั้งหมดเหลือเฉพาะแอปที่ใช้อยู่ครับ เพื่อเป็นการเคลียร์แรมนั่นเองเหมาะสำหรับการเล่นเกม ใครที่อยากใช้โซเชียลมีเดียสอง Account นะครับ ก็สามารถใช้ Dual Instant ได้ด้วย แคปหน้าจอด้วย Super Screenshot นะครับ โดยการแตะนิ้วค้างไว้ที่สแกนนิ้ว สามารถแคปเป็นรูปร่างต่างๆได้นะครับ หรือใครจะแคปแบบยาวๆ ก็สามารถใช้ Long Screenshot หรือแม้แต่จะอัดเป็นวิดีโอตอนเล่นหน้าจอก็สามารถใช้ Screen Recording ได้ ต้องการใช้ สอง แอปพร้อมกันนะครับ ก็ใช้ Multi Window ได้เลย โดยการ Swipe มาจากข้างล่างของเครื่องนั่นเองนะครับ ก็จะสามารถแบ่งจอออกเป็นสองจอใช้ได้ สอง แอปพร้อมกัน Nubia Z สิบเจ็ด mini มากับเทคโนโลยี Neo Power ครับ ใช้ในการบริหารพลังงานได้ดีเลย โดยโหมดประหยัดพลังงานในค่าเริ่มต้นจะเปิดไว้อยู่แล้ว แต่สามารถประหยัดได้มากขึ้น โดยการเปิดโหมด Low Power ครับซึ่งเครื่องก็จะดิมไฟหน้าจอให้ลดลงนะครับ ปิดเสียงเครื่อง และก็ลดความถี่ในการใช้สัญญาณเน็ตลงนั่นเอง เหมาะสำหรับใครที่อยากจะเซฟแบตตอนใกล้หมดนะครับ นอกจากนั้นยังมีโหมดเพิ่มพลังอย่าง Performance Mode ครับ โดยเพิ่มชื่อแอปที่คุณอยากให้เครื่องทำงานแบบเต็มประสิทธิภาพลงไปใน list และทุกครั้งที่เปิดใช้เนี่ยก็จะทำงานเต็มพลังโดยอัตโนมัติครับ มาถึงจุดเด่นของ Nubia Z สิบเจ็ด mini กันเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของกล้องหลังเลนส์คู่นั่นเองครับ มากับความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซลทั้งคู่ เลนส์หนึ่งเป็นเลนส์สี อาร์ จี บี อีกเลนส์เป็นเลนส์ขาวดำ เอฟ สองจุดสอง ทั้งคู่นะครับ มี Phase Detection Auto Focus Interface ใช้งานง่ายนะครับ โดยการ swipe ไปซ้ายหรือขวาในการเปลี่ยนโหมดนั่นเอง มีโหมด Pro ด้วยนะครับ สามารถปรับได้ทั้ง Shutter Speed White Balance ไอ เอส โอ รวมไปถึง Focus ด้วย คุณภาพของภาพเป็นที่น่าพอใจนะครับ สามารถเปิดออปชันใส่ลายน้ำเข้าไปในภาพอย่างที่เห็นได้ด้วยนะครับ แล้วก็ภาพทั้งหมดที่ดูอยู่ ถ่ายด้วยโหมด Auto รวมไปถึง เอช ดี อาร์ Auto ด้วย มีโหมดเจ๋งๆ อย่าง Portrait นะครับ ที่สามารถสร้างซอฟต์แวร์ bokeh ขึ้นมาได้ โดยการปรับค่า F กว้างที่สุดที่ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ และแคบที่สุดที่ สิบหก นั่นเอง นอกจากนั้นแล้วยังสามารถปรับ Beauty ได้ถึง สิบ ระดับด้วยกัน ให้หน้าเนียนกันไปเลย มีโหมดกล้องพิเศษต่างๆ อยู่ใน Camera Family ด้านซ้ายสุดนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือโหมด Macro นะครับ ซึ่งทำออกมาได้เยี่ยมเลยทีเดียว อย่างที่บอกไว้ว่า หนึ่ง เลนส์เป็นเลนส์ขาวดำ โหมด monochrome ก็อยู่ใน Camera Family นี่แหละ โหมด Time Shuffle ก็ทำให้ภาพได้อารมณ์แปลกๆไปอีกแบบหนึ่งดีครับ ถ้าใครไม่เข้าใจว่าโหมดนี้ทำงานยังไง สามารถกดเครื่องหมายอะไรเอ่ยด้านขวาบนนะครับ เพื่อดูคำอธิบายได้ทั้งภาษาไทยและก็อังกฤษเลย สามารถอัดวิดีโอได้ความละเอียดสูงสุดที่ โฟร์ เค กันไปเลย จัดไป กล้องหน้านะครับ มากับความละเอียดที่ สิบหก ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดศูนย์ ครับ สามารถใช้โหมด Portrait ได้เช่นกัน แต่จะปรับได้แค่ค่า Beauty นะครับ ทำโบเก้ไม่ได้ อัดวิดีโอได้ความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สูงสุดครับ Nubia Z สิบเจ็ด mini นะครับ เป็นอีกหนึ่ง smartphone จาก Nubia ที่ผมว่าเข้ามือแล้วก็ลงตัวสุดๆเลยนะครับ ในเรื่องของสเปคเอง กล้องก็โดดเด่นนะครับ แล้วก็ขนาดก็เรียกว่ากำลังพอดีมือนะครับ หน้าจอก็ Full เอช ดี รวมไปถึงแบตเตอรี่เองก็อึดทนทานนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง choice ที่น่าสนใจนะครับสำหรับ smartphone ราคาไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ถ้าซื้อออนไลน์เท่านั้นนะครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็เข้าไปดูกันได้เลยทาง Website ของ Nubia Thailand และจะวางจำหน่ายในวันที่ สิบ มิถุนายนนะครับ พร้อมกับเปิดช็อปของ Nubia เองเลยนะครับ ที่มาบุญครองนะครับ แล้วก็ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนั่นเอง แล้วก็สามารถซื้อแบบตามหน้าร้านได้ด้วยที่ Big C บางสาขานะครับ แต่ถ้าซื้อตามหน้าร้านที่ Big C ราคาก็จะเป็น หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ก็แนะนำให้ซื้อออนไลน์จะดีกว่า อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ติดตามคลิปต่อๆไปกันได้นะครับ กับ Q TAYMEE และมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้ทางด้านล่างของคลิปนี้เลยนะฮะ รวมไปถึงลิงก์การซื้อต่างๆ Website ต่างๆ ผมก็ทิ้งไว้ด้านล่างด้วย สามารถดูกันได้นะครับ และติดตามโซเชียลมีเดียช่องทางต่างๆของคิวได้เลย สาม ช่องทางด้วยกันฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ